ในปัจจุบันเทคโนโลยีมีความก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยมีความจำเป็นต้องมุ่งพัฒนาด้านเกษตรกรรมอย่างจริงจัง เพื่อให้สามารถสร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรมทางด้านการเกษตรให้ตอบสนองกับนโยบายการพัฒนาเกษตร 4.0 วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ เป็นสถานศึกษาที่ผลิตกำลังพลสายอาชีพด้านอาชีวเกษตรแห่งเดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์ และยังเป็นสถานศึกษาที่มีความโดดเด่นด้านภูมิทัศน์ที่สวยงาม และการจัดการเรียนการสอนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคมวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ เป็นสถานศึกษาของรัฐสังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคเหนือ จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 22 ในชื่อโรงเรียนเกษตรกรรมหนองแส ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเกษตรกรรมเพชรบูรณ์ จนเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ได้ยกฐานะเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ ซึ่งปัจจุบันมีผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทั้งสิ้น 69 คน ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน 2 หลักสูตรได้แก่หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพและหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง โดยมีการจัดการเรียนการสอนในสาขาต่างๆ ดังนี้ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ 6 กลุ่มอาชีพ ได้แก่ กลุ่มอาชีพเกษตรผสมผสาน กลุ่มการเกษตร กลุ่มผลิตพืช กลุ่มผลิตสัตว์ กลุ่มช่างเกษตร กลุ่มผลิตผลิตภัณฑ์เกษตร กลุ่มอาชีพประมง สาขาวิชาประมง ประเภทวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระบบทวิภาคี โดยการจัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือกับสถานประกอบการ จัดการเรียนการสอน ระบบทวิภาคี โดยทำความร่วมมือกับสถานประกอบการชั้นนำทั้งในและนอกพื้นที่ ประกอบด้วยสาขาต่างๆ ดังนี้ ประเภทวิชาเกษตรกรรมและประมง สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขาวิชาช่างกลเกษตร สาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สาขาวิชาเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์อาหาร ประเภทวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล นอกจากนี้ยังมีการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายของต้นสังกัดเพื่อบริการประชาชนได้แก่ โครงการอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาชนบทสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ จำนวน 4 ศูนย์ โครงการการจัดการศึกษาเรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลายทวิศึกษา จำนวน 4 โรงเรียน และโครงการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นให้แก่ผู้ที่สนใจ เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับวิทยาลัยได้เข้าเป็นสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีหลักการสำคัญว่า เป็นองค์การของนักเรียนนักศึกษาดำเนินการ โดยนักเรียนและเพื่อนนักเรียน ผู้บริหารและคณะครูขอให้การสนับสนุน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการเน้นการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการโครงการชีววิถีเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชา ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา และยังมีการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้สนใจ สถานศึกษายังส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ร่วมสืบสานประเพณีต่างๆ ของจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างต่อเนื่อง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ มุ่งมั่นในการผลิตและพัฒนากำลังพลอาชีวศึกษา ด้านการเกษตรให้มีคุณภาพและมาตรฐานสอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ส่งผลต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสืบไป จนทำให้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ได้มีผลงานความน่าภาคภูมิใจต่างๆ มากมาย อาทิ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ จะมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะก้าวไปสู่การเป็นผู้นำทางการศึกษาด้านการเกษตรให้สอดคล้องกับสโลแกนของวิทยาลัยที่ว่า หอพักดี ภูมิทัศน์เด่น เน้นงานฟาร์ม